ใช่ หล่อนะพร้อมครับ ครับผมบ๊ายบาย ครับครับครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสัญญาพาไปนะคะ
และท่านผู้อำนวยการโรงเรียนเข้าร่วมงานที่อาคารอเนกประสงค์
ทางความคิด ให้
โบเอาแต่เอาว่าได้
โบนี่ต้องเข้ามาได้เหมือนพี่โบแล้วนะ
โอ้เขายกแกะสักหน่อยเหรอ
หน้ากัน
สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนนะครับผมสวัสดีครับ
สัญญามาไป สัญญามาไป สัญญามา
เรามาดูบรรยากาศนะครับของห้องนี้นะครับผมสุภัสราเอ๊ะตีมอะไรฮะห้องเรา
แนวธัญพืช
แนวธัญพืช อ๋ออาจจะขอสัมภาษณ์หน่อยนะครับ ปีนี้เราคิดว่าเราจะมีโอกาสได้แชมป์ไหมฮะ ต้องได้ เราลองหลับตาดูครับผม ภาพนั้นเลยนะ โอเคนะครับผมสู้ๆนะครับสู้ๆนะครับเอาสี่ใช่ไหมวันนี้เราตีมอะไรครับผมของห้องเราเนี่ยทานเราเป็นยังไงบ้างครับ
สวย ก็สวยครับ
ก็สวย เราพูดเหมือนเราไม่ได้ช่วยอะไรเพื่อนเลยห้องช่วยไหมช่วยเพื่อนในห้องไหมครับผมของเราเป็นคอมเศษอะไรครับผมทานเรา เป็นไงบ้างครับ
เป็นใบตอง ทำพันไม่ครู
ก็ว่า
สวยงามค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย
แบบนี้ค่ะทำแบบเนี้ย
อันนี้คือห้อง4/3นะเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะครับว่า พานจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับ
ไปถึงนู่นไปถึงนู่น
สวัสดีนะครับ วันนี้เรามาในแนวอะไรเอลซ่าปีนี้เราคิดว่าเราจะได้สักที่เท่าไหร่ครับ
ที่ห้าใช่ไหม
ที่หนึ่งครับที่หนึ่งเลยที่หนึ่งครับ
ก็สู้กันต่อไปนะรอดูนะครับผมขอบคุณนะครับผมไปฮะส่งไปแพนไป
โอ้ยอาจารย์ไม่ต้องแพ้แล้ว
ไป
แบบไหนครับวันนี้
แนวไทย
แนวไทยๆเนาะอ๋อ
งบประมาณ350 บาทเนี่ยใช้หมดไหมครับ
ไม่หมดค่ะเหลือเฟือค่ะ
ยังเหลืออยู่เนาะ
ห้องหนูประหยัดมาก วันนี้แม่หนูรวยค่ะ
อ๋อ พันไทยนี่เขาช่วยเราไหมครับ
ช่วยดินค่ะ
อ๋อ
คิดว่าปีนี้เนี่ยเราจะได้แชมป์ไหมฮะ
แน่นอนค่ะอาจารย์
อ๋อ
แชมป์ค่ะ
ครับเราก็ดูจากการร่วมมือกันแล้วนะครับอาจารย์ว่าได้แชมป์แน่นอนนะฮะการร่วมมือกันแล้วนะฮะก็สู้ๆนะครับผม
ขอบคุณค่ะ
ใช่ไหมฮะ วันนี้เป็นทีมอะไรครับวันนี้ ทีมพญานาคครับ ทีมแนวไหนครับวันนี้ เราแนวไหนครับ ปีนี้เราจะได้สักรางวัลไหมครับ
ได้เข้าร่วมค่ะ
ได้เข้าร่วม สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับผมอันนี้ห้อง6/3ใช่ไหมครับ3นะครับ วันนี้เราจะมา ดูนะฮะมา สัมภาษณ์นะครับ
I love you ครับ
ใครอยู่พานะปีนี้ โอ้ ครับ แนวเราเป็นแนวอะไรครับ
ตามใจฉันค่ะ
ตามใจฉันใช่
อาจารย์พี่มา
นะ มอสซี่ฮะคิดว่าปีนี้เราจะได้แชมป์ไหมครับ
เราต้องได้
เนี่ยเนาะแต่ว่า
ที่หนึ่งเท่านั้นอาจารย์
ห้องเราเนี่ยคือปีนี้ก็จะมีการทำพานไหว้ครูนะฮะคำถามก็คือคุณมีแฟนเนี่ยครับ
มีแล้วครับ
เดี๋ยวก่อนนะเราดูแล้วก็ห้องนี้ก็ถือว่าคึกคืนนะฮะก็มีการช่วยกันดีนะฮะเราคบกับแฟนกี่ปีแล้ว ดอกไม้ก็รู้สึกคล้ายๆกับห้องอาจารย์แล้วนะ เดี๋ยวให้มาเรียน
นะครับว่าห้องเราเนี่ยคือ
ที่สุดนะครับ
เป็นไงบ้างนะครับผมมาถามมานะ ปีนี้มีโอกาสจะได้แชมป์ไหมปีนี้
ได้แน่นอนแล้วคิดว่าแชมป์แน่นอน ไม่อาจารย์
สมมุติว่าถ้าเราไม่ได้แชมป์เนี่ย เราจะปลอบใจตัวเองยังไงครับถ้าเราไม่ได้แชมป์เนี่ย
แน่นอน อ๋อ ตั้งใช่ไหมครับปีนี้อาจารย์วสันต์มาช่วยไหมครับ
ไม่ค่ะม.3อาจารย์ให้ทำเอง
อ๋อทำเองนะ
สู้ๆนะฮะไปละอาจารย์ไปละสู้ๆนะฮะ ผมมาสัมภาษณ์นะครับผมมาสัมภาษณ์นะมาดู ฝั่งนู้นอาจารย์ฝั่งนู้นนะฝั่งนู้น สวัสดีครับ สวัสดีครับผมห้องหนึ่ง1/1ใช่ไหมครับ แนวเราเป็นยังไงบ้างครับวันนี้ทีมเราเป็นไงครับ ผ่าน เรามีแบบไหม แบบเราเป็นไงครับ แบบเรา จำแบบไม่ได้เหรอครับ คำถามสุดท้ายแล้วฮะ ปีนี้จะได้รางวัลไหมฮะ คิดว่าจะได้รางวัลไหม สู้กันต่อไปนะครับ
เห็นเพื่อนเราบอกว่าจะผสมสีไม่ใช่ ผสมสีแล้วโพดเนี่ย
ครับผมวันนี้ก็ ทีมที่เราทำเนี่ยไอเดีย หรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยคุณโสดไหมครับ ปีนี้เนี่ยคุณคาดการณ์ไว้ว่า คุณจะได้รางวัลไหมฮะ ได้แน่นอน อะไรนะไม่แน่ใจ
ได้ระวังที่โหล
วันไหว้ครูเนี่ยเราก็จะมีการทำพานเราก็จะคิดว่าเราจะทำทีมไหนทำยังไงนะครับคำถามนะฮะ ปีแล้วแพ้ได้ไงครับ โอเคทำได้
แล้วผมว่าไม่ตรงเรื่องนะครับ
ไม่ตรงเรื่อง การทำงานเนี่ยถ้าเรามีความสามัคคีเราช่วยเหลือกันเนี่ยงานเราก็จะสามารถเสร็จร่วมได้ดี ปีแล้วนี้ เราเล่นแค่คนเดียวหรือเปล่าครับเราจ่ายเพื่อนไหมครับ
จ่ายครับ
ปีนี้เนี่ยคือทุกคนเขาว่าร่วมแข่งขันพานเนี่ยก็จะมีพานชั้นสารพานสวยงามคำถามเราจะถามว่า รู้สึกไงบ้างกับการพ่ายแพ้ครั้งแล้วครับ อะไรครับ
มันไม่ตรงคำถามครับ
อ๋อเป็นบทเรียนใช่ไหมครับ ปีนี้คิดว่าจะได้แชมป์ไหมครับ
ได้แชมป์แน่นอนครับแน่นอนครับ
โอ้สุดที่เรียนมากแนวไหนครับ ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ
มีคนมีคู่กับนักเรียนเลยเปียผม
ใคร
อาจารย์หนูอยากฟังเพลงอ่ะ
ครูก้าวเชื่อนั่นแหละ
คนทำก็สวยนะคะ
โอ้มาตอนไว้ผมด้วยนะไม่สวยเลย
เที่ยวแล้วมาชมครับถ่ายคลิปเก็บไว้นะครับ นี่ทุกคนนะครับผม ใครเป็นคนคิดครับผมเนี่ยใคร
อาจารย์ครับอาจารย์ช่วยกัน
อ๋อช่วยกันช่วยกันคิดว่าปีนี้เราจะได้รางวัลไหมคะ
ไม่
เอาทำไมเราไม่ให้กำลังใจ
แน่นอน ได้แน่นอน ได้อาจารย์เขาไม่ให้กำลังใจ
ผม
สวัสดีค่ะ
ครับผมจันไก่ครับ พานเนี่ย มันก็ต้องมีเวลานะพานมันจะมีสองแบบพานสวยงามกับพาน สร้างสรรค์
อาจารย์มาจากช่องอะไร
จะขอถามมาจากช่องสัญญาพาไปนะฮะไปหมดแล้ว คำถามมันถามว่า สถานะเราโสดไหมครับ
มีแฟนแล้วค่ะ
มีแฟนแล้วนะอ๋อ ก็เสียใจนะคนที่ดูแล้วเขาจะ
มีแฟนแล้วค่ะแฟนเนี่ยอยู่ในโรงเรียนเดียวกัน
อ๋อ ใครต้องลุ้นนะฮะต้องลุ้น
แล้วก็สอนวิทย์ด้วยนะคะ
เฮ้ย เดี๋ยวเปลี่ยนคำถามไปดีกว่าครับ เปลี่ยนคำถามดีกว่านะครับผม พานตัวนี้นะครับผม
เหมือนมีคนอยากออกคลิปด้วยเลย
ไหน แชมป์แล้วมาฮะจันหมอมาแล้ว อันนี้คือครูทำ
เด็กทำเด็กทำ
เอาเด็กทำ แพ้ที่ไหนนะ2-3มาขิงซะขนาดนี้นะฮะต้องไปดูซะหน่อยนะ
ไม่ไหวนะต้องไปดู
ได้ไหมฮะได้นะครับผมเราปีนี้เราช่วยอะไรบ้างครับ อ๋อทำนี้เก่งมากนะก็เดี๋ยวเรารอลุ้นกันนะฮะว่าทีมไหนจะชนะนะครับผมเดี๋ยวเรารู้กัน ครับ ครับผมครับผมครับครับครับตอนนี้เราก็อยู่ในช่องสัญญาพาไปนะเดี๋ยวเราจะมา ดูนะฮะห้อง1/3ของเรานะเป็นไงบ้างนะครับนี่นะ ความสวยงามนะฮะก็ไม่ธรรมดานะครับไม่ธรรมดาครับดีไหมครับอาจารย์เป็นแนวไหนครับ
มันก็ต้องเป็นพานแบบไทยๆสิคะ
แบบไทยๆใช่
คนไทยค่ะ
อ๋อ
เด็กๆ
นี้1/3คิดว่าไงฮะคิดว่าเราจะได้แชมป์ไหมครับ
จะได้1 ใน 3แน่นอน
1 ใน 3
เราไม่ใช่เราบอกว่าอะไรนะคะเราปีแรกเราขออะไรคะ ขอประสบการณ์ก่อนใช่ไหมคะ
โอเคนะก็ทีนี้เรารอลุ้นกันนะครับว่าจะมีโอกาส เข้ารอบหรือเปล่าหรือว่าจะได้รางวัลหรือเปล่านะก็ เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะครับผมเรารู้สึกไงบ้างครับเห็นพี่ๆกับ ของตัวเองเรามีความรู้สึกไงบ้างครับ
รู้สึกว่าไปหนูก็จะทำไม่ได้ค่ะเพราะว่าเราอยู่ม.ต้นอยู่ที่เขาอยู่ม.ปลาย ความสามารถมันไม่เหมือนกัน อาจารย์
ลักษณะพานเนี่ยมันก็จะมีสองแบบเนาะพานสวยงามกับพานสร้างสรรค์นะครับครับผมก็สองพานความสวยงามก็มีความแตกต่างกันก็จะถามว่าโสดไหมครับสถานะ
ไม่โสด
ไม่โสดนะ แล้วก็เรียนถ่ายนะถ่ายนะ สวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้ครูที่ปรึกษาเราไหมครับ
จันกัญจนาครับ
อ๋อจันพุกเหรอ อ๋อโอเคนะครับ
อาจารย์ไม่สัมภาษณ์เขาเหมือนที่จะสัมภาษณ์
เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์เลยนะครับว่า ห้องนี้เดี๋ยวสัมภาษณ์คนนี้แล้วกันนะอันนี้น้องอะไรครับ น้องภูมิน้องอะไรครับ น้องพงใช่ไหมครับผม พานเนี่ยที่เราทำเนี่ย อยากจะถามว่ามันมีกี่แบบแล้วฮะสองแบบใช่ไหม
หลายแบบครับ
หลายแบบ
ใช่ครับ
มีสร้างสรรค์กับสวยงามเนาะ
ใช่ครับ
แยกกันนะฮะถามว่าสถานะโสดไหมครับ
จริงใจครับ
อ๋อโสดนะโสดนะคำถามเหมือนไม่เกี่ยวอะไรกันเลยนะครับผม ต่อไปนะฮะ พานที่เราทำเนี่ยเสร็จไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์นะฮะกี่เปอร์เซ็นต์นะ
ก็
เปอร์เซ็นต์ครับ
80%ได้แล้ว
แล้วปีนี้เนี่ยพานที่เราส่งเข้าแข่งขันเนี่ยสเปคเราเป็นไงครับ เอาแบบคนนี้ โอเคครับผมขอบคุณน้องภูมิมากนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับผม ครับ อันนี้นักเรียนชื่ออะไรครับอ๋อสวัสดีครับ เราจะมาสัมภาษณ์ฝั่งนี้นะเนี่ยบรรยากาศดีมากครับ ปาวีนาใช่ไหม
อาจารย์สามารถคนนี้เลยค่ะ
พลังครับ ฮะ
ปานฤทัย
ขวัญฤทัยนะฮะ
ปานฤทัยปานฤทัย
ทำไมแต่ละคนเราชอบมาดูกันนะ อะไรครับ
เรา สอยมากครับ
อ่ะ ครับขวัญนี้นะ ใครนะชื่ออะไรนะ อ๋อชื่อไก่ใช่ไหมครับ นะครับพานนะครับพานของเราเนี่ย พานนี้ดูจากลักษณะแล้วการทำเริ่มใช้เวลาที่นานพอสมควรนะครับผมคำถามถามว่านะครับผม สเปคที่เป็นไงครับ
สเปคเหรอคะ
ครับ
เดี๋ยวรอวันที่7 เดือน 7นะคะ
ก็ต้องขอแสดงความยินดีล่วงหน้าด้วยนะครับผมในวันที่7 เดือน 7นี้นะฮะ ก็จะมีงาน ปีนี้คิดว่าเราจะได้แชมป์ไหมครับเราจะคว้าอันดับที่แชมป์ไหมฮะหรือว่า
ไม่ตั้งความหวังความหวังเท่ากับไม่ผิดหวังค่ะ
อ๋อ โอเคนะผม ขอบคุณ เด็กหญิงกุ้งมากนะ โอเคครับ สวัสดีนะครับอันนี้เด็กใหม่ใช่ไหมอันนี้ชื่อเล่นอะไรนะครับชื่อเล่นอะไรสวัสดีครับ
ชื่อมี
ชื่อมี่ นี่อันนี้ชื่อ สร้อย อ๋อ อันนี้ห้องอะไรนะ
เอานี้ไป ติดเลย
4/3เนาะโอเคนะจะถามว่านะครับผมคำถามง่ายๆแล้วกันไม่ยากไม่ยากปีนี้ คิดว่าเราจะได้แชมป์ไหมครับจากที่เราทำกัน
มั่นใจ100%ครับอาจารย์ได้แน่นอน
ได้แน่นอน ป่านนี้ค่ะ
นะครับคนทำก็สวย
อะไรนะครับ
ที่หนึ่งครับเป็นแชมป์ครับที่หนึ่งครับ
ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับสำหรับ ของอาจารย์อาจจะไม่ได้แชมป์แต่ว่าจะซื้อขนมปี๊บให้นะครับผม ขิง
เรียกที่หนึ่งค่ะ
จ้าซะเหลือเกินนะครับอันนี้ไม่ได้ถ่ายรูปนะ ฮะ มาเราจะมาสัมภาษณ์นะครับว่า ก็นะฮะถ้าเราดูจากพานก็ กรรมการใครอ่ะเนี่ยใครเป็นกรรมการเนี่ย
ทุกมันเป็นคะแนนโปร่งใสไม่มีอะไรมั่วสุมเลย
ตัดสินให้แบบ ตัดสินให้แชมป์เนี่ยได้ไงเนี่ย
ได้อยู่แล้ว
นี่นะครับ
ได้ทั้งพันสวยงามและพันสร้างสรรค์
ใช่ นี่นะ แชมป์
อาจารย์
อะไรครับ
รู้ไหมว่าทำไม
แม่
เสาไม่มีอะไรครับ คิวครับ
ว่าไงครับยังไงครับ
ย้ำอีกครั้งนะคะเด็กๆนะคะ
สวยนะครับสวย
ขอให้สวมรองเท้าของตัวเอง
นี่นะฮะแชมป์
อาจารย์
เท่านั้นนะอย่าสลับของเพื่อนไปนะคะ
ถือไว้หน่อยแป๊บนึงครับคนเก็บอุปกรณ์อาจารย์
ครับยังไม่ไหว
แป๊บนึงนะ
เก็บวัสดุ
ไม่ไหวไม่ไหว
คนหนึ่งครับ
ขอให้เราสวมชื่อติดที่รองเท้าตัวเองด้วยนะคะ
แชมป์ครับแชมป์
แชมป์แชมป์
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 ย้ำอีกครั้งนะคะ แต่ละห้องที่มีขยะหลังจากทำงานเสร็จนะคะ
แชมป์
ขอให้เอาขยะห้องตัวเอง ไปทิ้งที่หลุมขยะใหญ่โรงเรียนหลังโรงอาหารเท่านั้นนะคะ ประกาศย้ำนะคะ ทุกห้องเลยที่มีขยะหลังจากทำงานเสร็จขอให้เอาไปทิ้งที่หลุมขยะหลัง
สัญญาพา
พอแล้วไอเขา
โรงอาหารเท่านั้นนะคะ
อาจารย์ดูแมลงนะ
ได้เห็นไหมครับ
ผ่านเข้ามาดิ แมลงเหรออาจารย์เร็วเร็วอาจารย์คืออะไรแมลงแมลง
เดี๋ยวก่อนนะ
อะไรคะ
วิดีโอครับกำลังเข้า ก็ถึงช่วงเสร็จสิ้นกิจการต่างๆนะครับ วันนี้ก็มาถามความรู้สึกนะครับ ผมท่านประธานนะครับ ว่าหลัง จากที่มีกิจกรรมไหว้ครูเสร็จแล้วเนี่ยมีความรู้สึกไงบ้างครับตอนนี้
รู้สึก ดีใจอย่างยิ่งมากครับที่ ลูกสภาทั้งทีมได้มาช่วยทำความสะอาด
ปีนี้ห้องมันจะไม่ได้แชมป์นะฮะเดี๋ยวซื้อขนมปี๊บให้ ถือว่าได้แชมป์นะขนมเยอะกว่า คนที่ได้รางวัลนะขนมปี๊บ
แล้วเจอครับที่
ทุกวันนะ
นั่นแหละต้องอย่างนั้นแหละถูกต้อง
อาจารย์ทำไมทำทรงครับ เดี๋ยวเรียนหน่อยเดี๋ยวเรียนหน่อยอ๋อ เดี๋ยวเรียนหน่อย
โอ้โห อ่าถ่ายวิดีโอ ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว